สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เสนอเมนูไส้กรอกวุ้นเส้นเนาะพี่น้องเนาะ อ้ายแก้มยุ้ยลาวอยากกิน บัดตอนนี้ลาวก็ซื้อหมูสับมาแล้วล่ะ แอนก็เลยบอกว่าเจ้าต้องไปซื้อมันหมูบดมานำเด้อว่าซั่น บัดตอนนี้เขาเลยว่า เอ้า มันก็ได้มาเป็นแผ่น ข้อยว่า มันคือบ่บดมาว่าซั่น ร้านค้าเขาคนมันหลายว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นเกรงใจให้เขาบดให้ว่าซั่น เอ้า ก็มายากข้อยเด้ บัดตอนนี้ข้อยก็ได้หั่นพี่น้องจ๋า ข้อยก็เลยเอาเครื่องบดซอยนำจักหน่อยพี่น้อง บางเทื่อมันแข็งหลายมันก็สิอันนั่นนะ ใหญ่เกินไปจั่งซี้ ยัดใส่กรวยบ่ได้พี่น้องจ๋า ก็บดเอาไปพอประมาณส่ำนี้ล่ะจ้า ตัวนี้ก็จะเป็นไส้แช่แข็งพี่น้องจ๋า แล้วก็มีกระเทียม วัตถุดิบก็มีกระเทียม มีข้าว ข้าวนี่จะเป็นข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวก็ได้เด้อจ้าเด้อ แล้วก็มันหมูที่แอนบดไว้พี่น้องจ๋า หมูเพิ่นก็ซื้อมาแล้ว หมูนี่ก็ยังบ่ถูกใจแอนปานใด ใช้ผู้ชายไปซื้อพี่น้องจ๋า เนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า วุ้นเส้นใส่ให้ฉันหลายๆ เด้อว่าซั่น ก็เลยบอกว่า จ้า จ้า เดี๋ยวสิไปใส่ให้หลายๆ นั่นล่ะว่าซั่น แอนก็เอามันหมูกับเนื้อหมูบดมาผสมผสมกันพี่น้องจ๋า ผสมเข้ากันให้เรียบร้อย เพิ่นก็ถามว่า เอ้า เป็นหยังคือต้องใส่มันหมู ตะกี้เธอกินน่ะ เธอสัมผัสบ่ได้ติว่าฉันใส่มันหมูนำ เลยว่าจั่งซี้พี่น้องจ๋า เพิ่นก็บอกว่า ก็บ่ฮู้ กินแล้วมันก็แซ่บ ก็คือมันแซ่บอีหยังจั่งซี้น่ะ โอ๊ย เนาะ ข้อยเมื่อยเว้านำผัวข้อยพี่น้องจ๋า ข้อยก็ใส่กระเทียม ใส่ข้าวลงไปพี่น้องจ๋า ตัวนี้แอนเฮ็ดอยู่ที่ 1 กิโลครึ่งพี่น้องจ๋า แอนใส่รสดี 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงนัวอีก 1 ช้อนโต๊ะพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นแอน กระเทียมนี่แล้วแต่เลยเด้อจ้า บางคนก็ใส่น้อยใส่หลาย แต่ว่าไอ้สามีของแอนนี่ อ้ายแก้มยุ้ยนี่ ลาวมักแฮง มักกระเทียมแฮงพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปหลายๆ เนาะจ้าเนาะ หลังจากนั้นก็ขยำขยำนวดนวดนวดให้ส่วนผสมเข้ากันดี แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเนาะจ้าเนาะ แอนก็สิใส่น้ำมันพืชลงไปนำพี่น้องจ๋า เนื่องจากมันหมูสิเอาบ่อยู่ เพราะว่าเส้นเขามีความแห้งเนาะจ้าเนาะ ก็ใส่น้ำมันพืชลงไป กะกะเอาพี่น้องจ๋า ประมาณจัก 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ใส่ถุงมือ ก็ขยำขยำให้วุ้นเส้นกับพวกเนื้อนี่ล่ะเข้ากันดีพี่น้องจ๋า ขยำขยำไปเนาะจ้าเนาะ ข้อยว่า โอ้ย อย่ากินดูหลายเด้ออ้ายเอ้ย แต่ข้อยเฮ็ดงานข้อยก็เมื่อยมือเมื่อยอันนั้นข้อยอยู่แล้วพี่น้องจ๋า เนี่ยจ้า ก็ใส่กล้วย ถ้าผู้ใดมีเครื่องก็สิง่ายอีกจักหน่อยพี่น้องจ๋า ง่ายอยู่จักหน่อย การยัดไส้เข้ากล้วยเนาะจ้าเนาะ ก็สิเอายัดไส้เข้าไปในกล้วยให้พ้นออกมาจักหน่อยพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นเฮาก็สิรูด ไส้เข้ามาให้เต็มกล้วยเลยเนาะจ้าเนาะ มันสิง่ายเนาะจ้าเนาะ ถ้าอันนั้นก็สิรูดยากเนาะจ้าเนาะ อีกหนึ่งเทคนิคแอนเอามาฝาก สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือไม้จิ้มฟันจ้ะ อีกอย่างหนึ่ง เฮาเอามาไว้ถ้าเจาะ บางเทื่อมันแน่นหลาย มันเกิดฟองอากาศอยู่ในไส้จั่งซี้ เฮาก็ใช้ไม้จิ้มฟันน่ะ จิ้มลงไปพี่น้องจ้า ถ้าเฮายัดไป มันเกิดฟองอากาศ เฮาบ่เอาไม้จิ้มฟันจิ้มมันจั่งซี้ ไอ้ไส้จั่งซี้ก็สิมีความ มันจะแตกได้เนาะจ้าเนาะ เนี่ยจ้ะ แอนก็จะค่อยๆ ยัดไปจั่งซี้ล่ะจ้า บางเทื่อก็อยากไปถอยไอ้เครื่องไอ้ที่แบบเฮ็ดไส้กรอกมาอยู่เด้พี่น้องจ้า แต่ก็คือคิดเบิ่งก็ ก็ปีละเทื่อ เฮ็ดหลายๆ แล้วก็แช่ห้องฟรีซไว้จั่งซี้แหมจ้า ยามเพิ่นอยากกินก็ยังเอาออกมาให้ย่างให้เพิ่นกินส่ำนี้ แต่สำหรับแอน แอนเป็นมนุษย์เส้นพี่น้องจ้า มักกินเมนูเส้นเนาะจ้าเนาะ โดนๆ ก็กินเทื่อก็ได้อยู่ อิหยังจั่งซี้นะ นะจ้า หลังจากนั้นก็แอนก็เอาเชือกมามัดเนาะจ้าเนาะ มัดข้อใหญ่ข้อน้อยก็แล้วแต่เฮาเลยจ้า เนี่ยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า นี่คือทั้งหมดนี่คือ 1 กิโลครึ่งจ้า เนี่ยจ้า แล้วแอนก็จะเอาไปผึ่งแดดพี่น้องจ้า ช่วงนี้แดดเปรี้ยงป้างดีมากๆ เลยจ้า ต้องกางมุ้งพี่น้องจ้า บางคนก็ถามเด้ว่า โอ้ย ข้อยเลยอยากหัว ต่างประเทศมันมีแมลงวันอยู่ติ ว่าซั่น โอ้ย มันก็มีทุกอย่างแหละพี่น้องจ๋า มีฮอดยุง ยุงเฮือนข้อยนี่ติดป่า แฮ่งเป็นฝูงพู้นตั๊ว มานั่งเลี้ยงมันแหน่ นี่ล่ะ กางไว้พี่น้องจ๋า ตากไว้แดดหนึ่งกำลังดีเลยจ้ะ อากาศมื้อนี้ก็คือแบบแดดเปรี้ยงมากพี่น้องจ๋า แดดดีมากๆ ก็คือสรุปข้อยอยู่แต่ในบ้านนั่นล่ะ ข้อยก็มาย่างกินจักหน่อยแล้ว แต่ว่าต้องถ่าอีกจัก 2-3 มื้อมันสิมีความเปรี้ยว อ้ายบอกว่า ฉันบ่สนใจหรอก ย่างให้ฉันกินตอนนี้แล้ว ว่าซั่น เพิ่นว่า เธอบ่อยากความเปรี้ยว บ่ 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 บ่เอาแล้วความเปรี้ยว ว่าซั่น เนี่ยจ้ะ เนี่ยเพิ่นอยากกินหลาย เพิ่นว่าย่างมาเลย ว่าซั่น เอาฉัน เพิ่นหยิบๆ แล้วเพิ่นก็ม้วนๆ ใส่กระทะพี่น้องจ๋า ข้อยเลยว่า เอ้ย กินให้สมที่ข้อยเฮ็ดเด้อ ว่าซั่น ที่จริงอะข้อยอะเมื่อย เมื่อยพี่น้องจ๋า เพราะว่าวันศุกร์นั่นข้อยเลิกงาน 3 ทุ่ม ข้อยเมื่อย ข้อยปวดแขนบักคัก เนื่องจากอ้ายแก้มยุ้ย เขาเป็นเมียที่ดีอะเนาะพี่น้องเนาะ เขาอยากกิน เฮาก็ต้องจัดให้เขา เบิ่งสภาพหน้าข้อยโลด ข้อยเมื่อยปานใด แขนข้อยนี่โรยรายแล้วพี่น้องจ๋า เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า